สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านดอนเกล็ดนะครับ บ้านดอนเกล็ด อยู่กับคุณแม่นะครับ แกเลี้ยงเพราะความชอบและก็ ขายให้กับชาวบ้าน ที่สนใจเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ เอาไปประดับบ้านประดับหยังนะ
ครับ ตรงนี้ราคามันเป็นยังไงบ้างครับ คุณแม่
โอ้แต่ก่อนแพง
ครับ
อันเจ๊กซี่ก็จะแพงแน่เพราะว่าอันเอาจอมมันนั่นนะจอมที่เป็นแดงๆเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครับโอ้สวยเนาะ
เออ สวยค่ะ
ตอนนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
ไอ้เอียงอ่ะสายทานหรือว่าเอียงนี่ล่ะ
ชายชน
สายชนเออ
ชายชน
ค่ะสายชน
เนาะ โอ้นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ ตอนนี้ที่คุณแม่ขายกระถางหนึ่งเท่าไหร่ครับ
200
กระถางละ200 นะครับ
อ่า
โอ้พี่ๆสวยนะ ก็โซน หนองบัวลำพูนะครับศรีบุญเรือง นะครับ ก็ลองเข้ามานะครับ ที่บ้านดอนเกตนะครับพี่ๆตรงนี้น่าจะตั้งอยู่หน้าโรงเรียนไหม
ค่ะหน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียนนะ
บ้านศรีนครบ้านเนี่ยคุ้มเนี่ยคุ้มศรีนคร
บ้านอะไรนะครับแม่
ศรีนคร
บ้านศรีนคร
อ่า
นี่นะครับพาเพื่อนๆมา อัปเดตราคาบอนนะครับ ราคาไม้สีอุ้ยมีหลากหลายมากๆ
อัน นั้นบอนกระดาษอ่ะบอนกระดาษก็ลูกเยอะเด้
นะเดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะครับ มาทางนี้มาทางนี้ พามาชมหน่อยโอ้มีเยอะมากๆเลยเพื่อนๆ
ค่ะ
นะครับ
มีบอนกระดาษเนี่ย
พี่ๆ FC ที่ติดตามกัน
บอนกระดาษ แต่ก่อนน่ะแพงแต่ก่อนน่ะตีนเขาบ่ได้ละค่ะ
นี่เลย
เนี่ย
ตอนนี้ราคา
บอนกระดาษกระดาษ
คุณแม่ขายเท่าไหร่ครับ
ค่ะอันนี้ลูกมันก็100เนี่ย
ไซส์นี้ ลูกละต้นละ100
ค่ะนี่ลูกมันอ่ะเราจะขายแค่100เดียวแต่ก่อนก็แพงนะ
เพื่อนๆ ร้อยเดียวไหม โอ้โห สวยมากเลยนะดูลาย นี่เลยพี่
อันนี้เขาเอื้อนอันนี้เขาเอื้อนอันสร้างแดงนะก็สร้างเหลือง
ๆครับ
อันนั้นสร้างเหลือง
นี่นะครับ
อันนี้สร้างเหลืองอ่ะ
สำหรับพี่ๆท่านใดที่ ชอบประดับบ้านนะครับผมประดับบ้านนี่ ไม้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่นะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนนะครับ ตรงข้ามโรงเรียน นี่นะครับ
อันนี้เด้อันนึงเขาสิเอื้อนหนุมานเนี่ย
เลี้ยงยากไหมคุณแม่
บอกค่ะ จะยากแต่นั่นแหละอีหยังก่อนสายชนอีหยังหั่นล่ะเลี้ยงยากแต่
ไม่ยากนะ ครับ อ๋อ
ม้วนนี่บ่ยาก อันนี้มันก็สิเป็นอัน เนี่ยเขาเอื้อน แม่จำซื้อบ่ค่อยได้
ครับ
แล้วเลี้ยงงามซื่อๆเนาะ
นี่อู้เลี้ยงเพราะความชอบนะเพื่อนๆนี่ดูสิ
ค่ะชอบ
สวยมากสวยมากเลย ผมก็ไม่ค่อยแม่นชื่อด้วยนะครับพี่ๆแต่ผมมาอัปเดตนะครับ
พี่เด็กซุ้มนึงอ่ะเนี่ย
เรื่องราคาไม้เรื่องอะไรอย่างนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน
อันนี้เนี่ย ซุ้มนี่ก็สิสวยเนี่ยซุ้มไม้เอ็นบอดถ้ามันมีราคาคือซุปตะกี้นี่มันบ่ว่าแล้ว
นะครับ อ๋อ ครับ โอ้แต่ตอนนี้ก็พออยู่บ้านนะคุณแม่เนาะ
ค่ะก็พออยู่ได้
อยู่ได้อืม
นี่อันนี้ที่ออกสวยเนี่ย
ครับ
มึงอันนี้ดูมึงไล่ไกลๆด้วยเนี่ย แต่ก่อนน่ะตีนของเขาไม่ได้แล้วเนี่ย
เมื่อก่อนเท่าไหร่ครับคุณแม่
แต่ก่อนน่ะเป็นพัน
ตอนนี้เหรอครับ
ค่ะตอนนี้200 200 300แค่นั้นแหละ
อ๋อ นี่เพื่อนๆ โอ้ยแต่ก็ซื้อไปประดับบ้านนะ
เป็นบอนโบราณเนี่ย
ครับ
บอนโบราณแต่สมัยก่อนเราน่ะ
อ๋อ
หายาก มันบอนมีบอนนะโบราณนี่ที่มี2-3อันที่เลย
ครับ
2-3อย่าง
โอ้นี่ แต่จะเลี้ยงไปเยอะๆมันสวยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
น่าเพื่อน
เมื่อนั้นคุณนายก็มาเอา3ต้นเนี่ย แต่ก่อนนี่โอ้ยแพงแต่ก่อนนี่มีเงินแล้ว
ๆครับ
อันนี้ก็แค่200
โอ้พออยู่ได้อยู่บ้านเนาะ
ค่ะพออยู่ได้เออ
อยู่บ้านนะครับ นี่ผมผ่านมาบ่อยโซนนี้ผมจะแวะมาหลายรอบแล้วเพิ่งมีเวลา นะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับ คุณแม่เล่น Facebook ไหม
บ่ค่ะบ่ลิน
มีเบอร์โทรติดต่อไหม
มีอยู่จ้ะ
ครับอ่ะ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับแม่เอาเบอร์โทรให้หน่อย เบอร์โทรครับคุณแม่ เดี๋ยวผมขึ้นให้ทางหน้าจอนะครับเพื่อนๆ โอ้นี่ หูช้างนะครับเพื่อนๆ
เนี่ยนี่อันนี้ก็เป็นไม้มงคลเนี่ยทุกเนี่ย ทุกเนี่ยไม้มงคล
ครับ ไม้เยอะไม้เยอะ
หลวงพ่ออยู่ดอนนี่มีเท่าใดเอาเบิดเนี่ย
โอ้
เพิ่นมันเป็นไม้มงคลแล้วซั่นเพิ่นว่า
ครับ นะครับเรามา ดูความสวยความงามของบอนนะครับคำวันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับหลากหลายรูปแบบอยู่ที่ความชอบของพี่ๆเลย นี่ นะครับ สนใจก็ลองติดต่อคุณแม่ดูนะครับเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมกันสวัสดีครับ